ค่ะเดี๋ยวข่าวต่อมาพูดถึงเรื่องของคู่จิ้นกันหน่อยคุณออมอรรคพันธ์กับคุณขวัญอุสามณีเห็นว่ามีการแบบเอ๊ะกระแสหึงหวงกันหรอนะคะดูจากรูปที่เธอเนี่ยถ่ายรูปคู่กับเทรนเนอร์ที่กล้ามใหญ่มากคนหนึ่งมานะคะอ่ะจะเป็นยังไงค่ะติดตามกันค่ะ
ครับ ครับ อืม อืม เบ้อเริ่มเลย ครับ
เพราะคำว่าจิ้นคำเดียวนะคะเลยต้องมีเอี่ยวทุกประเด็นค่ะล่าสุดอ๋อมอรรคพันธ์กับขวัญอุสามณีมีข่าวว่าไม่สบอารมณ์กับเทรนเนอร์หนุ่มที่ดูแลเรื่องการออกกำลังกายของคู่จิ้นตาสวยแถมต้องไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดเนื่องจากต้องดูแลอาหารการกินนะคะเจอหน้าครั้งนี้อ๋อมก็เลยมีโอกาสได้แก้ข่าวค่ะว่างงมากเลย
โอ้ย ไม่ไม่มีการไม่พอใจอะไรเกิดขึ้นแน่นอนครับอันนั้นเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาครับตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้คุยกันเพราะว่าน้องไปถ่ายละครต่างประเทศด้วยใช่ไหมครับก็เลยไม่ได้ไม่ได้คุยกันใช่งงเหมือนกันครับก็จริงๆจะบอกว่าไม่มีอะไรเลยจริงๆสำหรับเรื่องเรื่องเทรนเนอร์ที่บอกมาใช่ไหมครับไม่มีอะไรเลยปกติครับไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวครับแต่ว่าเคยเจอตามงานบ้างบางทีแบบมีแบบไปถ่ายแบบก็มีมาด้วยอะไรเงี้ยครับรู้จักครับเคยคุยกันครับ อุ้ยผมเคยเจอครั้งเดียวเองพี่ไม่ได้เจอหลายครั้งเลยครับไม่นะครับผมว่าการที่คนที่จับคู่ให้เราแบบอยากมีผลงานร่วมกันอยู่เนี่ยผมว่าคือสิ่งที่ดีอยู่แล้วเพราะว่าถือถือว่าคนชื่นชอบในผลงานของเรานะครับ